สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคย สองทุ่มทุกวันพุธกับรายการรวยสวนกระแสกับผมจักรพงษ์หิมคุณครับ วันนี้โอกาสดีกว่าจะได้คิวผู้นำสองท่านนี้มาเป็นคู่เลยนะครับ สามีภรรยาที่ทำธุรกิจกับบริษัท พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแห่งความโชคดี แล้วก็เป็นปีทองของท่านโดยเฉพาะ เพราะสองท่านนี้ได้รับทั้งรถยนต์นะครับ รายได้กับบริษัท พี เอส เค สองท่านนี้ อยู่ในห้องส่งกับเราแล้วนะครับ ขอทักทายท่านนะครับ สวัสดีครับ พี่สาลีครับ พี่ธนบดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้มาเป็นแพ็คคู่เลย ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับพี่ ตอนนี้เลย
อยู่ที่สำนักงาน
อันนี้
พี เอส เค ที่สอยดาวครับ
อยู่สอยดาวเนาะโอ้โหตอนนี้ทำทำงานลำบากไหมยากไหมช่วงช่วงยุคโควิดเช่นเนี้ย
ครับผม
ยากไหม
อ๋อไม่ยากครับไม่ยากครับปรับตัวเข้าสถานการณ์ได้ครับ
โอ้โหปรับตัวเท่าสถานการณ์ได้ก่อนอื่นขอถามคำถามแรกเลย เข้ามาสู่ พี เอส เค ได้อย่างไรครับใครเป็นผู้แนะนำ
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมคะ คือคุณสุดใจนาวากิจค่ะ
ครับ
ที่เปิดโอกาสและแนะนำผลิตภัณฑ์
อ๋อ
My Power Set เนี่ยค่ะ
ครับผม อืม
แล้วก็ได้เอามาลองใช้
เขาแนะนำมาแนะนำ มาแนะนำใช้กับอะไรฮะ
ตอนแรกเลยแนะนำมาลองใช้กับอ่าพวกลำไยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วเราก็ได้เอาไปลองใช้ดู แล้วมันก็ตอบโจทย์ได้ดีมากค่ะ แล้วก็อ่าคุณสุใจก็แนะนำว่าเราจะได้เงินอีกกระเป๋านึงนะ แบบเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเริ่มสนใจ
ครับ ครับ
ก็เริ่มมาสมัครที่ center เองเลยค่ะ
เอาอย่างนี้ถามพี่สาลีก่อนตอนแรกเขามาแนะนำเนี่ยเชื่อได้ไหม เชื่อใจไหมเชื่อมั่นไหม
ยังอะค่ะ ยังไม่เชื่อ ตอนแรกก็คิดว่า โอ้ยยาก็เหมือนเหมือนกัน คือมันมีหลายหลายยามากค่ะที่เข้ามาก็เลยบอกว่าเออยาตัวไหนมันก็เหมือนเหมือนกันก็คงไม่อะไร
อ่า ใช่ใช่ใช่
เสร็จแล้วพอเรามานึกอีกทางหนึ่งก็เลย
ครับ
เอ๊ะเห็นเขาว่าได้ตังค์อีกกระเป๋าหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเศรษฐกิจอย่างนี้ไงคะ
อ๋อ
ก็เลยอ่ะลองดู
สนใจเรื่องกระเป๋าตังค์อีกกระเป๋าหนึ่ง
ใช่ แล้วก็เลยลองเอามาใช้ในสวน
ครับ
พอใช้ในสวนเสร็จ
อืม
เอ๊ะ ต้นไม้มันตอบโจทย์ดีค่ะ มันทำให้ใบเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเป็นยังไงฮะ
ใบเขียวชุ่มชื้น
ครับ
มันไม่กรอบมันนิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลยมา
อืม
ที่มาสมัครที่ center เลยค่ะ สอยดาวเลย
จากเซตนั้นเลยนะ
จากเซตนั้นเลยค่ะ แล้วก็พอเรา
เอาตอนตอนตอนที่พี่สุดใจแนะนำเนี่ยแนะนำสองท่านหรือแนะนำแต่พี่ สาลีคนเดียว
ตอนแรกมาแนะนำคืออ่าพี่ลายเขาไม่อยู่อะค่ะ คือ
อ๋อสามีไม่อยู่
อ่าเอ๋อยู่คนเดียวใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร
ครับ
บอกว่าเดี๋ยวรอสามีกลับมาก่อนอะไรเงี้ย
อ่าครับ
ก็เลยแต่แต่ในใจอะคิดแล้วว่า เอ๊ะ มันมันน่าจะลองอะอะไรอย่างเงี้ย มันมันน่าจะลองเพราะว่าแลมันเป็นออร์แกนิกเขาบอกเป็นออร์แกนิกนะ
อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็
ครับ
มันไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้เงินอีกกระเป๋านึงนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ก็แล้วทางพี่
ก็เลยแฟนกลับมาพี่
พี่พี่ธนบดีตอนนั้นภรรยาเอาผลิตภัณฑ์นี้เข้ามาพี่ธนบดีคิดยังไงมั่ง
ก็คิดว่า เราอยู่ตรงนี้เรามีโอกาสที่จะลองใช้ได้เราผมก็ลองใช้ดูแต่มันก็ดีต่อต้นไม้ต้นไม้บอกโจทย์เราว่า
ครับ
มันแสดงอาการว่ามันเขียวและใบหนา ขึ้นมันอุดมไปด้วย
อ๋อ
ที่สารอาหารที่ฉีดไปที่ว่าอยู่ในใบอืม
ครับ ก็แสดงว่า
แล้วก็ถาม
เอาไปใช้แล้วเห็นเห็นกับลำสวนลำไยเราเลยใช่ไหม
ครับครับครับ
ว่าว่ามันใบมันเขียวขึ้นใบมันนิ่มขึ้น
ครับ ครับ
เราสัมผัสได้ตรงนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับมองเห็นด้วยตาเปล่าแล้วไม่ต้องใช้อะไรพิสูจน์เลยครับ
แล้วก็เลยชวนกันมาสองท่านสามีภรรยามาสมัครที่ center แล้ววันนั้นมาเป็นไงบ้างครับ
ครับ พอ ก็มาก็เข้ามาผมก็เข้ามาผมแล้วก็เอาชื่อลูกมาอีกอีกคนหนึ่งก็ได้สามรหัส
ครับ สามรหัสครับ
ครับแล้วซื้อไปสามสามเซตเลยชุดไดมอนด์ใหญ่
โอ้ไดมอนด์ใหญ่
ครับ
อ๋อ แล้วมีโอกาสได้มาเรียนรู้อะไรไหม
มีครับ
ครับ
อัพเขาจะนัดทุกวันเสาร์ที่มาประชุมที่ center ว่ามีหลักการอะไรและระบบ โอ ที เอส เขาทำงานยังไงถึงได้เงินอีกกระเป๋าหนึ่ง
อืม แสดงว่าสองท่านเนี่ยก็คือยินยอมพร้อมใจกันไม่มีใครเบรกใครนะต้องบอกกัน
ครับครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าเห็นไหมครับพี่น้องครับบางคนเนี่ยมาทำธุรกิจเนี่ยถ้าไม่ได้บอกสามีหรือไม่ได้บอกภรรยาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหากันนะพี่นะใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ครอบครัวนี้ครับครอบครัว พี่ธนบดีพี่สาลีผลบำรุงก็เห็นพ้องต้องกันก็เลยเข้ามาแล้วมาเรียนรู้ด้วยกันใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับแล้ววันพฤหัสก็ออกแปลงดูแปลงทุกแปลงตรงไหนแปลงที่เราไม่เคยเจอหรือไม่มีประสบการณ์ไปเราจึงได้ประสบการณ์ตรงนั้นมาบอกลูกสวนเราอีกว่าเราใช้ตรงนี้พลิก
ใช่ค่ะ
อืม
แพลงไปตรงนี้ก็ใช้ได้ยาตัวเราใช้ได้หมดทุกอย่าง
อืม อ้าวถามพี่สาลีกับพี่ธนบดีว่า มีแปลงไหนไหมที่เราเอาผลิตภัณฑ์ My Power Set เนี่ยเอาไปให้พี่น้องเกษตรกรใช้แล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันมันเด็ดมากมัน มันอัศจรรย์มากมันมันเห็นผลดีมากลองแชร์ประสบการณ์ที่ครับเจอแปลงไหนไหมแปลงทุเรียนแปลงลำไยอะไรเงี้ย สักแปลงหนึ่งครับ
แปลงลำไยของท่านรองถังอ่ะผมไปผมไปดูก่อนเลยผมไม่แน่ใจผมเข้าไปดูเสร็จเอ้าใบมันเล็กใบแก้วแต่ลูกไว้ได้นานเกือบเจ็ดเดือนแต่ไม่แตกลูกโตสีสวยผิวสวยและไม้ค้ำไม่ต้องค้ำเยอะด้วย
ครับ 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 อืม
ก็ได้ผลผลิตได้มาเกือบร้อยตันนะครับธรรมดามันได้แค่สามสิบตันผลผลิตเพิ่ม
โอ้โห ปกติได้สามสิบตันพอใช้ของเราผลผลิตเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยตัน
ครับ ครับ ครับผม
แล้วแล้วเจ้าของสวนเขาเขายังไงบ้างครับเขามีความรู้สึกไงบ้าง
เจ้าของสวนมีความรู้สึกว่าอยากบอกต่อๆกันไปว่าสวนเขาว่าใช้ยาตัวนี้แล้วดีตอบโจทย์ได้เขาตอนนี้เขาสั่งเป็นไดมอนด์ไปชุดที่แล้วเขาสั่งไปสี่ไดมอนด์
ครับ อืม
เพื่อไปตอบลูกสวนเขาตอบโจทย์ลูกสวนเขาได้
อ๋อก็มีเครือข่ายของเขาอีกมีลูกสวนของเขาอีกใช่ไหม
ครับ ครับผมครับ
อ๋อเอาถามพี่ธนบดีไปแล้วพี่สาหลีมีสวนไหนไหม สวนทุเรียน ที่พี่แนะนำไหมตอนนั้นที่ที่เข้าไปแล้วไม่มีสัญญาณใช่ใช่ใช่ของพี่ไหม
เออ ของของพี่พา
อ๋อ ของของของใครนะของพี่พาอ๋อทางนู้น
อ๋อพี่บุญยัง
พี่บุญยัง
อาหรือ หรือมีสวนไหนของพี่ที่ ที่รู้สึกเข้าไปแล้วมัน ว้าว มาก
อ๋อก็มี
ของพี่สาหรีครับ
มีของ
จ้ะ
ของเจ๊เกตนะคะที่ว่าเป็นลูกทีมนะคะ
อาเป็นไงบ้างครับ? ครับ
ตอนแรกเลยเอาไปให้เขาลองใช้ดูอะค่ะตอนแรกเขาก็ยังยังยังไม่ยังไม่กล้าที่จะลองเสร็จแล้วก็เลยให้วันนั้นน่ะเขาไปลองดูแล้วเขา
ครับ
ใบมันสวยแล้วมันเข้มขึ้นเขาฉีดไปสองครั้งอะค่ะเขาฉีดไปสองครั้งแล้วใบมันสวยขึ้นแล้วก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยมาดูเออทุเรียนเราสิ
อืม ครับ อื
ใบงามมากเลยเนี่ยตอนเนี้ยใบเขียวสดสวยมากเลยอะเขาว่าอย่างนี้
ม อืม
แล้วเขาก็สั่งเพิ่มอีกเป็นไดมอนด์เลยค่ะ
อ๋อ ครับ
เขาตอบโจทย์มาโอเคมากเขาบอกว่าต้นไม้สวยแล้วใบอ่ะเขียวเขียวมากชุ่มชื้นมากเขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ยิ้มตอบโจทย์เลยว่า
อ๋อ
ใช้ยาตัวนี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีมีที่ตอบโจทย์มาก็หลายหลายคนนะคะที่ได้เอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปใช้ เขาก็ตอบเหมือนกันเลยว่าใช้แล้วรู้สึกประทับใจอะค่ะ
สรุปว่าแสดงว่าที่เราแนะนำผลิตภัณฑ์
เขาก็
My Power Set ด้านการเกษตรไปให้เนี่ย ไม่มีสวนไหนที่ไม่ตอบรับใช่ไหมครับ?
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเอ่อแล้วก็มีอยู่แปลงหนึ่ง
แล้วผมถามหน่อยว่า มีอยู่แปลงหนึ่งเป็นไงบ้างครับ เล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะแปลงหนึ่งนะคะเป็นแปลงของลำไยของลุงพั่วอยู่สสตอนเนาะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ตอนแรกเลยอ่ะเขาเขาจะมีปัญหาค่ะแปลงนี้
ครับ
เสร็จแล้วตอนนี้พอเราอ่าเขาบอกว่าเขาไปฉีดยาอะไรไม่ทราบอะค่ะเสร็จแล้วใบมันไหม้
ว่า
แล้วเขาก็บอกเอ้ยจะทำยังไงดีเขาเลยนึกได้ขึ้นมาได้ว่าเ
อืม
แต่ตัวสาร
ฮ้ยมันมีไคโตซานของของเอไลนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ที่เราเอาไปให้เขาเขาก็เลยเอามาลองฉีดดูค่ะอ่าพอมาฉีดดูแต่เขาใช้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะแต่บังเอิญเขาไปเอาตัวสารเคมีอะไรตรงไหนมาแล้วก็มาฉีดแล้วใบมันก็เลยไหม้
ๆ
แล้วเขาก็บอกลำไยมันกำลังจะแทงดอกมาอย่างเงี้ยค่ะพอเสร็จแล้วเขาก็เลยนึกได้ว่า
ครับ
อีกวันหนึ่งเริ่มเอายาของอ่า My Power Set ของเราไปใช้อีก คือเขาใส่เต็มเต็มโดสเลยอะค่ะคือ
ครับ อืม
อ่าลิตรหนึ่งเลย อ่าสีส้มนะคะพอใช้ไปเขาบอกพออีกวันหนึ่งเขาไปดูเขาก็บอกว่า มันเริ่มมีปฏิกิริยาขึ้นมาใบมันแลสวย อ่าใบมันแลสวยแล้วก็
อ๋อครับ
มันดูดีขึ้นช่อดอกอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่างั้นกูยกความดีความชอบให้มึงละเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะเราก็
ช่อดอก
โอ้โฮ
รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้าไปอ่ะเราก็ยิ้มเลยอะค่ะเราบอกโอ้โหแบบสุดยอดมากเลยค่ะลุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็สั่งของเราไปอีกเงี้ยค่ะสั่งเราเป็น
ครับ
ชุดใหญ่เลยเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ แสดงว่าที่เราไปแนะนำเขาเนี่ย เขา เขารู้สึกใช้แล้วมัน มัน เขาไม่ใช่รู้สึกสิ ใช้แล้วเขาเห็นแล้วว่ามัน มันชัดเจนมันดี เขา เ
ใช่ครับ
ใช่
ขาตอบมา
ใช่
เขาพูดชมมาอย่างงี้ เรา เรา เรามีความรู้สึกปลื้มใช่ไหมครับ?
โอ้แบบปลื้มมากเลยค่ะอยากจะเข้าไปหาเขาบ่อย
ครับปลื้มครับ เหมือนเหมือนเราไปช่วยแก้ไขเหตุการณ์ที่ไม่ดีให้มันดีขึ้นให้ได้อะเหมือนตัวเราไปแก้ไขให้เองได้
เออ อ๋อ
ๆใช่ค่ะ
ครับ คำถามต่อมาครับพี่ พี่ สอง คนครับ
ครับ
วิธีหรือเทคนิคอะไรที่พี่สามารถเอาสินค้าเกษตรเนี่ยไปขายให้พี่น้องเกษตรกรได้ บางคนเนี่ยต้องเข้าใจนะครับ บางคนบอกว่า โอ้ยให้ฉันไปขายเหรอ ไม่เอาอะ ให้ฉันไปตื้อเหรอ ไม่เอาอะ ง้อ ไม่เอาอะ เราจะมีวิธียังไงแบบเทคนิคของพี่ทั้งสองคนน่ะ ใช้เทคนิคอะไรในการไปขายผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรให้ชาวสวนได้ ให้เขาตอบรับได้ เชิญครับ
อ๋ออ๋ออันนี้ก็คือเราจะไปเล่าในตัวของเราก่อนที่เราเอาไปใช้อะค่ะที่เราเอาไปใช้ก่อนแล้วเราก็จะไปเล่าประสบการณ์ของเราเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ
ว่าเราเอายาอ่า My Power Set เนี่ยมาใช้นะแล้วปีก่อนๆเนี่ยคือมันออกไม่โอเคมันออกไม่ดีใบก็ไม่สวยต้นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วมาปีเนี้ยเราเริ่มใช้แล้วเราก็เลยเอาเอาที่เราใช้เนี่ยค่ะไปในเรื่องของเราเนี่ยเอาไปบอกอ่าชาวสวนนะคะที่ที่เขาใช้อะค่ะ ก็แนะนำไปเลยว่าเราเคยใช้มานะแบบนี้เอ่อแล้วมันก็ปีนี้ดกมากแล้วมันออกแบบแล้วตอนนี้ของที่สวนเนี้ยมันจะอยู่ตรงข้างระหว่างทางเลยระหว่างทางเลยตอนนี้ใครไปใครมาคือเขาเห็นทุกปีเลยเขาคือสี่ห้าปีมาคือลำไยแปลงนั้นคือจะไม่ได้เลยเอาว่าง่ายๆเลยค่ะคือ
ครับ อ๋อได้เปรียบอย่างงี้ ครับ อา ครับ
มันไม่ออกแล้วมันไม่สวยแล้วคนอื่นก็ผ่านไปเนี่ยเขาจะมองเลยว่าเฮ้ยลำไยมันออกไม่ดีอะไรเงี้ยพอมาปีเนี้ยค่ะคนผ่านไปผ่านมาปุ๊บเขาถามมึงใช้อะไรเขาจะถามเลยแล้วบางคนเขาไปแอบไปแกะเม็ดด้วยนะคะเฮ้ยของมึงยังหนาอยู่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โฮ ครับ
เขาก็เลยแบบว่าเออมึงใช้อะไรเอ๋ก็เลยบอกว่าเนี่ยยาตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มแบบอยากลองอยากลองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
อืม
ก็แสดงว่าเราใช้ประสบการณ์จริงจากสวนเราเนี่ย โชว์ให้เขาเห็นว่าเราใช้แล้วมันดีนะ
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเราใช้มันดีนะ
เราพิสูจน์แล้วว่ามันดี
เราพิสูจน์แล้วใช่ค่ะ
อาเราพิสูจน์แล้ว เพราะเราชาวสวนเองไม่ใช่ สโทษนะ
ครับ
ไม่ได้ ไม่ว่าใคร ไม่ใช่เซลส์มา มา มาขาย
ใช่
ใช่
ขายอย่างเดียวนะครับเราเอาไปใช้จริงอะ
ใช่ค่ะ
ดูที่สวนของเราอะมันดีจริง แล้วอยู่
ครับ
ริมถนนด้วย ผมก็มีโอกาสได้ ได้ไป ไปชมอะเนาะ วันนั้น
ใช่
ครับครับ
โอ้โฮรู้สึกประทับใจทาง
ค่ะใช่
ทางพี่สองคนก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเหมือนกันว่า เอ่อ มีเป็นลำไยใบแก้วบ้าง อะไรบ้างต่าง ๆ แล้วพอมาใช้แล้วมันได้ผลดี อะ พอได้ผลดีเสร็จปั๊บมาทำธุรกิจแล้ว ตอนนี้มีทีมงานหรือยังเอ่ย? อาสอบถามหน่อยตอนนี้
ก็
ครับ
ก็ค่อยๆมีบ้างค่ะคนสองคนละค่ะ
ครับ ครับ
แต่เขาก็ยังทำยังไม่ค่อยเต็มที่อะค่ะตรงนี้คือเขายัง
ก็เขาก็ต้องพิสูจน์เหมือนเราที่พิสูจน์
เขาก็ต้องใช่ค่ะคือตอนนี้เขาก็ยังเอาไปฉีดในสวนเขาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่าไปลองใช้ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แส แสดงว่าตอนนี้เราเนี่ยเน้นเรื่องการจำหน่ายการขาย ทีมยังไม่ได้โต ยังไม่ได้โตมากพอใช่ไหมครับ?
ครับครับ
ใช่ค่ะ
อา สอบถามหน่อย แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ย หนึ่ง มีได้รางวัลใหญ่เนาะ รางวัลใหญ่นั่นคือรถยนต์
ครับผม
อ่า เอ็ม จี หนึ่งคัน
ครับ
เอ๊ะ ตอนนั้นลงอะไรครับ ทำไมได้ ได้รถยนต์ เอ็ม จี ตอนนั้นไปจับสลากได้
ก็ที่เอาไปใช้เนี่ยแหละครับ
ที่เอาไปใช้นี่แหละค่ะคือ
ที่สมัครครั้งแรกแล้วได้บัตรไปเนี่ย
เซตนั้นน่ะนะ
ใช่ค่ะใช่
ครับผมครับ
ที่
ใช่เลยค่ะ
ภรรยาแล้วก็สมัครอะให้ลูกเนี่ยนะ เอาไปใช้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
ครับผมครับ ครับแล้วก็ได้ลูกทีมของลูกทีมอีก
จับ อ๋อ แล้วก็จับรางวัลมาก็คุณธนบดีผลบำรุงแล้วก็ขึ้นไปรับรางวัล
ใช่
เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดูนะฮะ
ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่เลย
แล้ววันนั้นเอาถามหน่อยความรู้สึก เพราะว่าตัวผมเองนั่งอยู่ข้างล่างก็ยินดีด้วยเนาะ เห็นพี่ธนบดีขึ้นเวทีเสร็จปั๊บก็กวักมือเรียกภรรยาขึ้น
ครับ
ขึ้นไปด้วย วันนั้นที่ได้รับมอบรถมีความรู้สึกยังไงมั่ง ถามหน่อย วันนั้นอะ
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าอะไรวะมาที่นี่ไม่ได้อะไรเลยสักอย่างมันต้องได้อะไรเลยสักมันต้องได้อะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตเนี่ยถ้ามาตรงเนี้ยผมว่าต้องได้อะ
อืม ครับ
ครับเหมือนเหมือนกับเหมือนกับบอกเทวดาในประจำตัวเราที่เคยที่มีคนเคยสอนว่าต้องบอกต้องได้นะต้องได้นี่นะมันก็เป็นจริงที่ที่ที่เราคิดไว้
ครับ ครับ ก็เป็นรางวัลสุดท้ายและรางวัลคือรางวัลใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
ก็ได้รับรางวัลเลย แล้วก็ล่าสุดหลังจากนั้นก็มีได้รับทองคำด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ตอนนี้ถามหน่อย
ครับครับ
ใช่ค่ะ
ได้รับทองไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เกือบสองบาทแล้วค่ะ
เกือบสองบาทแล้ว
ค่ะ
โอ้โห มี มีได้รับทองคำ ได้รับรถก่อน ได้รับทองคำ
ใช่
รับทองคำนี่จากโปรโมชั่นนะครับ
ใช่
ที่ใช้
ค่ะ
ครับ
ฝีมือในการทำ โอเค
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ครับครับ
แล้วมาเดือนที่ผ่านมา ผมเห็นรูปสองท่านขึ้น ผมรู้ละ
<chuckles>
ว่ามี
ครับ
ว่าได้ค่าแนะนำมีรายได้แน่นอน เอ๊ะ รายได้สองท่านนี้เป็นยังไงครับ ทำยังไงถึงมีรายได้อย่างนี้
ก็แบ่งปันประสบการณ์เนี่ยแหละครับแบ่งปันแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้สินค้าของเราแล้วก็มันประสบผลผลสำเร็จว่าต่อเนื่องมาอย่างนี้
ทั้งสองสามีภรรยาเลย ครับเป็นยังไงฮะ ครับ
<coughs> แล้วก็มันมีในการใช้ประหยัดต้นทุนและเปลี่ยนการที่เราจะซื้อ
ครับ ครับ
เปลี่ยนร้านซื้อเรามาอีกร้านหนึ่งมาที่นี่มันก็ได้เงินปันผลอีกอีกอีกที่หนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ แสดงว่าเรา เราก็ไป ไปใช้ดีบอกต่อ ใช้ ใช้เทคนิคของเราเนี่ยแหละนะฮะ
ครับครับ
ไปออกไร่ออกสวนทุกวันพฤหัสนัดกัน
ใช่ค่ะ
ครับผม
ออกสวนออกไร่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับครับ
อ่า และนำประสบการณ์นี้มาแล้วก็ไปบอกต่อบอกต่อ
ครับ
จนสร้างยอดขายขึ้นมา
ครับ
บอกได้ไหมครับ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย สองสามีภรรยาเนี่ย รับกันเนี่ย รวมเนี่ย กี่หลักนะฮะ เอาเป็นหลักดีกว่า <chuckles> รายได้ โอ้ นับแล้วฮะนับ
หกหลัก
หก
ในใจแล้ว
ค่ะ
ประมาณหกหลักครับ
<laughs> ประมาณหกหลักเลยค่ะ
ประมาณหกหลัก โอ้โห
อ่า
ครับ
แล้วเป็นไงเห็น
ไม่ประมาณแล้วมั้งครับหกหลักเลย
เห็นมี ผมก็พยายามแอบดูหรือแอบส่องนะ เห็น เห็นมีลูกสาวมาถ่ายรูปให้ด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็เห็นมีคอมเมนต์กัน อัน อันนี้ขออนุญาตนะ เห็นคอมเมนต์ โอ้แม่อยาก
จ้ะ
ครับผม
จะได้โต๊ะนู่นโต๊ะนี่อยากจะได้อะไรเงี้ย
อ่า ใช่ใช่
นะ น่ารักมากนะ ให้เด็กวัยรุ่นบางทีเนี่ย พ่อแม่ทำอะไรบางทีไม่ได้สนนะ จริงไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
แต่วันเนี้ย
จริงค่ะ
ใช่ครับ
ผมยอมรับเลยว่า เออ ครอบครัว ผลบำรุงก็ก็พากันมาแล้วใช้ศักยภาพผมว่าเด็กวัยรุ่นนี่เป็นเป็นเป็นสิ่งที่หัวใหม่เนี่ยเขาเขาเร็วนะ ทำอะไรเขาเร็วนะครับ
ครับครับ
ใช่
ผมแล้วก็เป้าหมายของ สองท่านล่ะครับเป้าหมายที่จะทำ พี เอส เค เนี่ยอยากได้อะไรจาก พี เอส เค สอบถามหน่อย
ส่วนส่วนตัวผม
ครับ
อยากได้ความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองแต่หวังลึกๆว่าปีสุดท้ายผมต้องได้อีกคันหนึ่ง
อยากได้รถอีกคันหนึ่ง
ปีสุดท้าย
ใช่ไหมฮะ โอ้โหมันมันได้เรื่อยๆอยู่แล้วเพราะประธานก็ก็ก็คงจะมีโปรเรื่อยๆในการแจกรถแจกอะไรครับ
เปล่าครับ เผื่อเผื่อเพื่อนๆจะอิจฉามึงจะเอาอะไรทุกปีนะผมก็ขอปีสุดท้ายปีหนึ่ง
อ๋อ
อีกปีหนึ่ง
นั่นคือ
<laughs>
คือดวงใครดวงอ่ะแล้วถามหน่อยว่า เอ็ม จี ตอนนี้ใครขับอยู่เนี่ย
อ๋อให้ลูกสาวเลยค่ะ
ลูกสาวครับ
อ่าให้ลูกสาว
ให้ลูกสาวเลย
อ่ะแล้วพี่สาลีฮะ เป้าหมายของพี่สาลีภรรยาบ้างเป็นยังไง ต้องการอะไรบ้าง
ก็คือตั้งแต่ได้เริ่มเข้ามาทำงานที่นี่ก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ มันได้เงินอีกกระเป๋าหนึ่งคือมันได้เงินเป็นพูดง่ายๆเลยว่าเป็นรายวันนะคะคือ
ครับ อืม ครับ
มันไม่ต้องเป็นเงินปีไงคะคือว่าถ้าอย่างปีเนี่ยคือเราทำผลผลิตใช่ไหมคะจากลำไยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันต้องรออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไปนั่งไปขายของเราก็ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะแต่พอเรามาทำแบบธุรกิจเนี้ยค่ะคือมันได้ได้เป็นรายวันเลยว่าไงพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าค่ะหรือว่าก็ต่อเดือนเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับ ก็แสดงว่าถ้าถ้าเราเราทำสวนเนี่ยกว่าผลผลิตมันจะจะจะมีขึ้นต่อปีเนี่ยแล้วเก็บขายเนี่ยมันก็ต้อง
ค่ะมันมันมัน
ใช่
ใช้เวลาใช่ไหมฮะ
ครับอย่าง
ใช่ค่ะ
ช่วงว่างๆอ่า
น้อยก็หกเดือน
ใช่
ช่วงว่างๆเนี่ยเราก็เอามามาทำธุรกิจนี้เพราะมันเป็นเกษตรด้วยกันไปด้วยกันได้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
อ่าก็เลยแสดงว่า
ใช่
ครอบครัวนี้เขาเขาแนวคิดอย่างนี้ครับว่าถ้าทำเกษตรมีสินค้าเกษตรไปด้วยกันก็ไปในทางเดียวกันได้สำเร็จได้
ใช่ค่ะ
ครับ
สุดท้ายครับอยากจะให้พี่สองท่านนะครับ ฝากอะไรถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหน่อยครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยกำลังทำเกษตรอยู่นะครับอาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างอะไรต่างๆนะครับช่วงสถานการณ์โควิดด้วยเศรษฐกิจผมไม่รู้ว่า เกษตรหรือพืชอะไรต่างๆของพี่น้องเกษตรกรออกมาสู่ท้องตลาดเนี่ยจะตกต่ำหรือว่าไงอยากให้พี่สองคนเนี่ยให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรหรือชี้แนะแนวทางสักหน่อยละกันครับเชิญครับ
อ๋อ
เอาพี่ธนบดีก่อนก็ได้ฮะหรือหรือ
ค่ะก็ อ๋อ
ครับ
ครับ
ครับ ผมคิดว่าถ้าใครที่กำลังวิตกเรื่อง เงินอีกกระเป๋าหนึ่งหรือไม่พอใช้ในครัวเรือนก็แนะนำมาที่ center ของเราได้นะครับที่สอยดาวเพราะมันตอบ ในการดำเนินชีวิตหรือภารกิจของครอบครัวของเราได้และก็เรื่องเกษตร ในที่การประกอบสัมมาอาชีพเนี่ยเกษตรกรเนี่ยใช้ได้ดีมากเลยครับ ครับมีแค่นี้ครับ
โอเคครับอ่าพี่สาลีบ้างครับ
ค่ะ ก็อยากให้แบบว่า ให้เปิดใจลองใช้เอ่อ My Power Set ตัวนี้ดูอะค่ะว่า เอ่อเขาเขาดียังไงอะไรเงี้ยค่ะ จากที่ว่าที่เราได้เอาไปใช้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่ได้เอาไปใช้อะไรเงี้ยค่ะ ชาวสวนที่ได้เอาไปใช้ คือมันตอบโจทย์ได้ดีมาก แล้วก็คือมันก็ได้เงินอีกกระเป๋าหนึ่งทำธุรกิจตรงนี้นะคะ คือไม่ต้องรอ รายคือไม่ต้องรอรายปีของที่ผลผลิตเราได้อย่างเงี้ยค่ะ คือเราได้เป็นรายวันเลยหรือรายเดือนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ได้ตรงนั้นมาใช้จ่ายด้วยอีกอีกทางหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งค่ะ
โอเคครับ โอ้ยขอบคุณมากๆนะครับ โอกาสดีวันนี้พบกันกับ ครอบครัว ผลบำรุงนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญเรามากนะครับ
ครับผม
พี่ธนบดีผลบำรุงและพี่สาลีผลบำรุงขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าจะเชิญมาใหม่นะครับ มาร่วมกันใหม่แล้วมีโอกาสถ้าสถานการณ์คลี่คลาย ผมก็จะไปสอนออนไลน์ที่เซ็นเตอร์สอยดาวด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณแล้ว
ครับ ครับ
ก็ขอให้สุขภาพ
ยินดีต้อนรับครับ
แข็งแรงนะครับ พี่ทั้งสองนะ
ค่
นะครับไปไหน
ครับผมครับ
ะ
มาไหนก็อย่าลืมแมสนะครับ ล้างมืออะไรต่างๆดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณมากครับวันนี้นะครับแขกรับเชิญเราครับผมอ่ะโอเคครับพี่น้องวันนี้ก็เห็นไหมครับ
ครับผมครับครับ ครับเช่นกันครับ
มากันเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา ถ้าอะไรก็ตามเห็นว่ามันดี แล้วสามารถทำให้ครอบครัวอยู่ดีกินดีได้ แม้กระทั่งท่านทำเกษตรอยู่ ก็เปิดใจมาทำธุรกิจเครือข่ายร่วมด้วยกับผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรเรานั่นคือ My Power Set ครับ หากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านใด สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ กับ ผู้นำสมาชิกบริษัท พี เอส เค ทั่วประเทศครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ